จากกรณีคลิปสุดฮือฮาในโลกโซเชียล เมียหลวงถือทะเบียนสมรสบุกฉะสามี แต่งงานกับเจ้าสาวคนใหม่ ทั้งที่ยังไม่หย่าขาดจากกัน แถมยังอ้างว่าไปเข้าเวร ด้านแม่สามีทนไม่ไหว ตบหัวลูกชายสั่งสอนกลางงานแต่ง จนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์มาแล้วนั้น ด้านเมียหลวงยืนหนึ่งอย่างดาราสาว ธัญญ่า ธัญญาเรศเองตระกูล คนที่เข้าอกเข้าใจถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีนั้น ก็ได้ให้กำลังใจไปยังด้านเมียหลวงคนดังกล่าวโดยโพสต์ระบุว่า ขอเป็นกำลังใจให้น้องจอยและครอบครัวนะคะ สู้ๆค่ะ แฮชแท็ก ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร แฮชแท็ก ทีมเมียหลวง แฮชแท็ก เมียยืนหนึ่ง ซึ่งฝ่ายเมียหลวงนั้นก็ได้โพสต์ขอบคุณตอบกลับไปว่า ขอบคุณพี่ธัญญ่ามากๆค่ะ ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้รับกำลังใจจากดาราดังในดวงใจ แฮชแท็ก ทีมเมียหลวง แฮชแท็ก พี่ธัญญ่า